เลือกรับประทานกาแฟกันนะคะ การรับประทานกาแฟนะคะ จะต้องบอกว่ากาแฟนี้เป็นเครื่องดื่มแก้วโปรดของหลายๆท่านเลยทีเดียวนะคะ บางคนไม่สามารถที่จะ ลดละเลิกการดื่มกาแฟได้เลยนะคะ เพราะว่าจะติดใจในความหอมนะคะ จะติดใจใน ประสิทธิภาพในเรื่องของการสดชื่นตื่นตัวนะคะ แต่ว่าเราจะเลือกรับประทานกาแฟนะคะ เลือกดื่มกาแฟทั้งทีจะต้องเลือกแบบไหนนะคะ นอกจากเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วนะคะ ก็จะต้องเลือกในสิ่งที่รับประทานแล้วทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะคะทำให้มีประโยชน์ต่อร่างกายมากที่สุดนะคะ วันนี้เรามาแนะนำวิธีการเลือกดื่มกาแฟนะคะ ดื่มกาแฟทั้งทีต้องไม่มีไขมันทรานส์นะคะ แล้วก็ต้องเป็น ผลิตภัณฑ์นะคะ กาแฟที่มีส่วนประกอบของสารต้านอนุมูลอิสระ หรือมีสมุนไพรไทยมีไฟเบอร์ แล้วก็มีวิตามินด้วยนะคะ ก็จะเป็นกาแฟแก้วโปรดของหลายๆท่านที่ดีต่อสุขภาพร่างกายของเราที่สามารถรับประทานกาแฟได้ทุกๆวันเลยนะคะ เพราะบางท่านถ้างดดื่มกาแฟแล้วอาจจะทำให้มี ความผิดปกติเกิดขึ้น อาจจะมีการปวดศีรษะนะคะ บางคนก็รู้สึกหงุดหงิดไปเลยก็มีนะคะ กาแฟนะคะ กาแฟที่ดีหลายๆท่านนะคะ ก็จะมีความชอบที่แตกต่างกันนะคะ บางคนก็อาจจะชอบกาแฟที่มีความเข้ม บางคนก็ชอบกาแฟที่มีความหอมนะคะ สายพันธุ์กาแฟที่เราแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือสายพันธุ์อาราบิก้า เพราะว่าสายพันธุ์อาราบิก้าเนี่ยจะมีความหอมที่ลงตัวนะคะ เป็นสายพันธุ์กาแฟที่มีความนิยมนะคะ นิยมปลูกมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเป็นกาแฟที่มีความหอมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว จะปลูกได้ในอุณหภูมิที่ มีความสูงนะคะ เหมาะสมแต่แก่การปลูกนะคะ ประเทศที่มีอุณหภูมิแล้วก็มีความสูง มีความร้อนนะคะ ที่เหมาะสมก็จะทำให้กาแฟนั้นมีรสชาติแล้วก็กลิ่นหอมนะคะ ในแบบฉบับของกาแฟอาราบิก้านะคะ กาแฟอาราบิก้าเนี่ยมีประโยชน์หลากหลายมากมายเลยทีเดียวนะคะ อย่างเช่น กาแฟอาราบิก้านี้จะมีประสิทธิภาพในการลดความอ่อนล้านะคะ ลดความเครียด ลดความเสี่ยงของการเกิด อัลไซเมอร์นะคะ หรือว่าเป็นเหมือนตัวที่ช่วยชูกำลังรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะ แก้อาการปวดศีรษะนะคะ เพราะว่ากาแฟอาราบิก้าก็จะมีกลิ่นที่หอม บางคนแค่ได้กลิ่นก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วนะคะ ช่วยขยายหลอดเลือดแดงนะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุว่า เมื่อเรารับประทานกาแฟใครที่มีอาการปวดศีรษะอยู่นะคะก็บางคนหายเป็นปลิดทิ้งเลยก็มีนะคะถ้าเพียงแค่ได้ดื่มกาแฟหรือว่าได้กลิ่นกาแฟเข้าไปนะคะกาแฟมีประสิทธิภาพนะคะอาราบิก้านี่ก็มีประสิทธิภาพในการช่วยลดน้ำหนักนะคะละลายไขมันเพราะว่าจะไปเพิ่มนะคะอุณหภูมิในร่างกายในการเผาผลาญพลังงานในร่างกายพร้อมกับไปช่วยเพิ่มไขมันชนิดต่างๆในร่างกายด้วยนะคะซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่เรากล่าวมานี้นะคะไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆเพราะว่า จริงๆแล้วนะคะกาแฟเนี่ยมีงานวิจัยหลากหลายแล้วก็มีการศึกษานะคะในทางวารสารทางการแพทย์ก็มีการศึกษาเช่นกันนะคะมาดูในเรื่องของการงานวิจัยนะคะที่บ่งบอกว่ากาแฟเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะกาแฟมีฤทธิ์ทำให้ร่างกายของเราสดชื่นนะคะขจัดความเสื่องซึมแล้วก็ความอ่อนล้าได้ดี มีฤทธิ์ในการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งต่างๆเพราะว่า จากงานวิจัยเชื่อว่ากาแฟนะคะจะมีสารสำคัญที่เรียกว่าคาเฟอีนจะไปยับยั้งการเกิดเซลล์ที่ผิดปกติแล้วก็กำจัดของเสียออกจากร่างกายซึ่งจะรู้สึกได้ง่ายๆเมื่อบางคนนะคะดื่มกาแฟเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามีการกระตุ้นการขับถ่ายก็จะเข้าห้องน้ำบางคนก็รู้สึกว่ามีการขับ ออกของเสียออกทางปัสสาวะแล้วก็อุจจาระนะคะแล้วก็ที่สำคัญกาแฟนะคะมีฤทธิ์ในการกระตุ้นประสาทส่วนกลางกระตุ้นหัวใจตับไตกล้ามเนื้อต่างๆนะคะลดอาการปวดกล้ามเนื้อลดอาการกล้ามเนื้อ มีการบาดเจ็บหลังจากการออกกำลังกายก็จะไปช่วยระงับอาการปวดได้เช่นเดียวกับยาแก้ปวดซึ่งจริงๆแล้วในยาแก้ปวดหลากหลายชนิดนะคะในยา ในกลุ่มของ NSAID ต่างๆก็จะมีส่วนประกอบของคาเฟอีนเป็นส่วนประกอบก็คาเฟอีนนี้ก็เป็น สารประกอบนะคะเป็นส่วนที่ได้จากเป็นสารสำคัญที่ได้จากกาแฟนะคะ กาแฟนะคะมีประสิทธิภาพในการช่วยละลายไขมันในเส้นเลือดแล้วก็ไปเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดที่ดีก็คือ HDL แล้วก็ไปลดคอเลสเตอรอลชนิดร้ายก็คือ LDL นะคะจึงมีประสิทธิภาพในการป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือดได้ดีนะคะคาเฟอีนนะคะในกาแฟมีฤทธิ์ในเรื่องของการขยายหลอดเลือดนะคะลดอาการนะคะหรือว่าลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเกาต์ได้ด้วยนะคะบรรเทาอาการปวดศีรษะนะคะบรรเทาอาการแห้งจากการเมาสุรานะคะแล้วก็ช่วยลดความเครียดได้ดีและอีกทั้งมีประสิทธิภาพในการปกป้องร่างกายนะคะจากการ เกิดโรคไวรัสตับอักเสบ B นะคะและมีอีกหลายงานวิจัยอีกหลายการศึกษานะคะที่บอกว่ากาแฟเนี่ยยับยั้งการเพิ่มน้ำหนักนะคะป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ดีนะคะจากผลงานวิจัย นะคะว่าหากเรารับประทานกาแฟหรือว่าดื่มกาแฟวันละ 3-5 ถ้วยต่อวันนะคะจะช่วยลดความเสี่ยงในภาวะสมองเสื่อมแล้วก็โรคอัลไซเมอร์ได้นะคะแต่ก็จะต้องดูว่าแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยมีการรับประทานกาแฟได้ในปริมาณที่แตกต่างกันนะคะจะต้อง มีการศึกษากันในระยะยาวว่าอาจจะไม่เหมาะกับ บุคคลบางท่านนะคะและก็มีนักศึกษานะคะมี นักวิจัยนะคะเสนอว่ากลิ่นกาแฟเนี่ยสามารถที่จะลดอาการอยากอาหารได้นะคะเพิ่มประสิทธิภาพของการรับกลิ่นได้ดีนะคะก็จึงเป็นที่มาว่าเมื่อนะคะเรามีการไปซื้อน้ำหอมใช่ไหมคะ ผู้ขายน้ำหอมนะคะพนักงานต่างๆเขาก็จะมี โหลกาแฟนะคะมีเม็ดกาแฟอยู่ให้เราสูดดมก่อนที่จะเปลี่ยน นะคะในการดมกลิ่นของกลิ่นอื่นๆเพื่อไม่ให้กลิ่นเนี่ยเกิดความสับสนกันนะคะก็จะบอกว่ากลิ่นของกาแฟเนี่ยสามารถที่จะทำให้ฟื้นฟูประสาทรับกลิ่นของเราได้นะคะและอีกทั้งจะไปช่วยลดความอยากอาหารได้ด้วยจึงเป็นที่มาว่า ถ้าเรารับประทานกาแฟนะคะจะทำให้มีประสิทธิภาพในการลดน้ำหนักได้นั่นเองนะคะและ มีการวิจัยอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของการป้องกันนะคะแล้วก็รักษาอาการตากระตุกนะคะก็คือจะช่วยลดอาการของการกระตุกของตาเนี่ยให้ดีขึ้นได้นะคะกาแฟจะไปกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญได้อย่างไรนะคะเราพูดกันบ่อยมากเลยว่ากาแฟนะก็จะมีปัจจุบันนี้นะคะก็จะมีสื่อนะคะหลายๆสื่อออกมานะคะว่าถ้าเรารับประทานกาแฟเป็นประจำหรือว่ากินกาแฟลดน้ำหนักกินกาแฟ ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แล้วมีประสิทธิภาพในเรื่องของการลดน้ำหนักได้อันนี้จริงหรือเปล่านะคะเราก็มาดูกันว่ากาแฟกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญได้นะคะก็จะมีการศึกษาวิจัยว่าสารคาเฟอีนในกาแฟนั้นมีฤทธิ์ในการเพิ่มความกระชุ่มกระชวยให้กับสมองขจัดความอ่อนล้าแล้วก็จะมีการพิสูจน์ว่ากาแฟมีคุณสมบัติเป็น thermogenesis นะคะ thermogenesis หมายถึงจะเป็นการช่วยเร่งการเผาผลาญพลังงานในร่างกายของเรานะคะทำให้มีผลที่จะไปเผาผลาญไขมันที่สะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายให้สลายเป็นพลังงานความร้อนนะคะการดื่มกาแฟก็จึงสามารถช่วยลดน้ำหนักได้นะคะก็มีการยืนยันนะคะว่าคาเฟอีนช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบเมตาบอลิซึมในร่างกายของเราได้ดีจึงมีผลในเรื่องของการไปลดน้ำหนักนะคะก็จะมีการทดสอบในกลุ่มของผู้หญิงนะคะว่าสามารถที่จะลดน้ำหนักได้เฉลี่ย 7.7 กิโลกรัมภายใน 22 สัปดาห์นะคะแต่กาแฟนั้นนะคะจะต้องไม่มี ไม่มีในส่วนของน้ำตาลไม่มีครีมเทียมนะคะหรือไม่มีไขมันที่ทำให้ เราอ้วนขึ้นได้ด้วยนะคะกาแฟที่ดีจะต้องไม่มีส่วนที่ทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายนะคะ การดื่มกาแฟนะคะ4แก้วต่อวันจะลดน้ำหนักได้ 4% ใน 24 สัปดาห์ก็คือทานต่อเนื่องกันอย่างน้อย 6 เดือนนะคะการลดน้ำหนักที่ได้นะคะน้อยที่สุดก็คือ 4% ใน 24 สัปดาห์นะคะแล้วแต่พฤติกรรมการรับประทานของแต่ละบุคคลด้วยนะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วหากรับประทานให้ถูกต้องนะคะก็จะลดน้ำหนักได้ตามที่งานวิจัยได้กล่าวไว้นะคะและในอีกส่วนหนึ่งนะคะกาแฟจะไปช่วยลดความเสี่ยงของการฆ่าตัวตายของผู้หญิงได้ถึง 60% นะคะก็คือมีการศึกษาเป็นเวลา 10 ปีแล้วนะคะกับผู้หญิงจำนวน 86,000 คนจะพบว่าผู้หญิงที่ดื่มกาแฟวันละ 2 แก้วนะคะจะสามารถช่วยลดอัตราความเสี่ยงในการฆ่าตัวตาย ลงได้ถึง 60% ซึ่งต้องบอกว่าเป็นปริมาณที่สูงนะคะแล้วก็เป็นปริมาณที่ดีเลยทีเดียวนะคะก็คือ คาเฟอีนนะคะคาเฟอีนในกาแฟเนี่ยจะมีความสามารถช่วยลดอาการหงุดหงิดนะคะช่วยลดอาการซึมเศร้ารวมไปถึงลดความเครียดได้นะคะเพราะว่าการดื่มกาแฟจะทำให้เรารู้สึก ผู้ดื่มนะคะจะรู้สึกพึงพอใจแล้วก็มีความสุขนะคะบางคนที่บอกว่าได้ดื่มด่ำกับกลิ่นกับรสของกาแฟแก้วโปรดนะคะของทุกท่านในทุกๆวันก็จะทำให้เรามีความสุขขึ้นได้เช่นกันนะคะแล้วก็มีงานวิจัยว่าหากผู้ที่ดื่มกาแฟนะคะวันละ 2-3 แก้วก็จะสามารถช่วยลดความเครียดได้ ประมาณ 15% นะคะแต่ว่าถ้าเราดื่มได้ถึงวันละ4แก้วก็จะช่วยลดความเครียดได้ถึง 20% เลยนะคะก็จะพบว่า หลากหลายนะคะหลากหลายท่านหรือหลากหลายผู้คนที่เราสังเกตว่าทำไมผู้บริหารนะคะในระดับสูงชอบ ให้เราชงกาแฟให้หรือว่าชอบดื่มกาแฟนะคะจะบอกว่าผู้บริหารระดับสูงหลายๆท่านนะคะก็จะมีวิธีการในการคลายเครียดที่แตกต่างกันบางท่านก็จะดื่มกาแฟวันหนึ่ง 2-3 แก้วนะคะบางคนก็ทาน4แก้วแต่ว่าปริมาณการดื่มกาแฟนะคะจะต้องแจ้งเตือนเอาไว้ก่อนว่าขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนที่สามารถรับได้นะคะเพราะว่ากาแฟมีฤทธิ์ในเรื่องของการทำให้รู้สึกสดชื่นตื่นตัวอาจจะทำให้มีผลต่อคุณภาพการนอนของหลายๆท่านได้ถ้าไม่คุ้นชินก็ไม่แนะนำให้รับประทานนะคะเพราะว่ากาแฟมีข้อดีแต่ก็มีข้อเสียเช่นกันนะคะอาจจะมีผลในเรื่องของการเพิ่มระดับความดันถ้าใครมีความดันโลหิตสูงก็ไม่แนะนำนะคะ การรับประทานกาแฟก็ต้องให้เหมาะกับแต่ละบุคคลแต่ละท่านด้วยนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถที่จะดื่มกาแฟในปริมาณที่ เท่ากันนะคะได้ทุกคนนะคะปริมาณกาแฟนะคะที่ดื่มแล้วปลอดภัยนะคะก็จะมีการศึกษานะคะในปัจจุบันก็จะพบว่าการดื่มกาแฟดื่มเท่าไหร่ถึงจะไม่เกิดอันตรายกับร่างกายนะคะกาแฟสำเร็จรูปโดยทั่วไปนะคะ1แก้วก็จะมีปริมาณของคาเฟอีน ประมาณ 85-100 มิลลิกรัมนะคะขึ้นอยู่กับการคั่วนะคะขึ้นอยู่กับการคั่วขึ้นอยู่กับการผ่านความร้อนแล้วก็เทคนิคนะคะต่างๆแต่ว่าหากเป็นกาแฟสดนะคะกาแฟสดที่มีเครื่องนะคะที่ ปั่นกาแฟปุ๊บเสร็จแล้วเอามาชงให้ก็จะมีคาเฟอีนนะคะมีคาเฟอีนสูงถึง100ถึง150มิลลิกรัมต่อแก้วนะคะถ้ากาแฟที่เป็นสำเร็จรูป1แก้วมีคาเฟอีนประมาณ 85ถึง100มิลลิกรัมแต่ว่าถ้าเป็นกาแฟสด1แก้วมีปริมาณคาเฟอีน100ถึง150มิลลิกรัมต่อแก้วนะคะ ถ้าเรามีเจตนาที่จะรับประทานนะคะกาแฟดื่มกาแฟเพื่อ รักษาอาการปวดศีรษะนะคะซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆท่านนะคะ รับประทานหรือว่าดื่มกาแฟเป็นประจำทุกวันวันไหนไม่ได้ดื่มก็จะปวดศีรษะเช่นกันนะคะแต่กาแฟมีฤทธิ์ในการรักษาอาการปวดศีรษะก็คือดื่มวันละ250มิลลิกรัมนะคะต่อวันก็คือประมาณ2แก้วนั่นเองนะคะการเพิ่มความรู้สึกว่าตื่นตัวนะคะดื่มกาแฟวันละ250มิลลิกรัมนะคะ2แก้วต่อวันเช่นกันแต่ว่าถ้าเกิดมี อาจจะป้องกันโรคพาร์กินสันนะคะก็จะดื่มกาแฟที่มีคาเฟอีนวันละ 3-4 แก้วนะคะแต่ละงานวิจัยจริงๆก็จะใช้ปริมาณของคาเฟอีนเนี่ย421ถึง 2,716 มิลลิกรัมนะคะแต่ว่าการดื่มที่124ถึง108มิลลิกรัมต่อวันนะคะก็ประมาณ 1-2 แก้วก็จะช่วยลดความเสี่ยงของคาเฟอีนของโรคพาร์กินสันได้อย่างมีนัยสำคัญเช่นกันนะคะเพราะว่าหากเรานะคะรับประทานคาเฟอีนที่มากเกินไปในระยะยาวก็อาจจะมีผลต่อสุขภาพได้ดังนั้นก็ เอาง่ายๆก็คือรับประทานเพียงวันละ 1-2 แก้วนะคะก็จะเพียงพอกับการดูแลสุขภาพของเราได้การป้องกันโรคนิ่วในถุงน้ำดีนะคะการได้รับคาเฟอีนในปริมาณวันละ400มิลลิกรัมขึ้นไปนะคะก็จะเทียบเท่ากับการทานกาแฟนะคะประมาณ 2-4 แก้วนะคะการดื่มกาแฟนะคะที่มีความเข้มข้นของคาเฟอีนสูงๆก็จะให้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็จะต้องขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยนะคะการ รักษาป้องกันโรคต่างๆให้ปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนเสมอนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วเราจะมาดื่มกาแฟปริมาณวันละ3วันละ4แก้วนะคะหรือว่าวันละ 7-8 แก้วเพื่อให้ได้ปริมาณของคาเฟอีนตามที่แนะนำอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณนะคะของแพทย์ประจำตัวก่อนเสมอแต่ว่าหากปริมาณของกาแฟที่เราแนะนำที่ปลอดภัยที่สุดนะคะก็คือไม่เกินวันละ 1-2 แก้วนะคะ หากจะรับประทานใน ปริมาณที่มากกว่านี้ก็คืออาจจะต้องลดปริมาณของกาแฟทานทีละน้อยอาจจะเป็นทีละ1ช้อนนะคะผสมน้ำหรือว่าแยกนะคะแยกปริมาณของคาเฟอีนให้เพียงพอให้เหมาะกับร่างกายของแต่ละคนนั่นเองนะคะและหากเราดื่มกาแฟนะคะกาแฟก็จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายดังที่กล่าวไปแล้วนะคะแต่ว่าถ้าใครยังติดรสชาตินะคะที่ต้องเป็นกาแฟสำเร็จรูปหรือกาแฟที่จะต้องผสมนะคะ น้ำตาลหรือว่าผสมครีมนะคะครีมเทียมหรือผสมนมก็จะต้องเลือกนะคะกาแฟที่มีส่วนประกอบที่ไม่มีไขมันทรานส์นะคะเราพูดถึงไขมันทรานส์นะคะไขมันทรานส์คืออะไรไขมันทรานส์นะคะก็คือกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะเราพบได้ในธรรมชาตินะคะก็คือในเนื้อสัตว์แล้วก็นมนะคะซึ่งมีปริมาณ แต่ละชนิดก็จะแตกต่างกันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นไขมันทรานส์ที่เรารับประทานกันในปัจจุบันนี้นะคะเราจะพบไขมันทรานส์เยอะมากเลยนะคะไขมันทรานส์จะเกิดขึ้นจากที่มนุษย์สร้างขึ้นได้โดยกระบวนการเติมนะคะไฮโดรเจนบางส่วนนะคะเพื่อยืดอายุของอาหารนะคะเพิ่มความคงตัวของรสชาตินะคะในชีวิตประจำวันเราก็จะเจอไขมันทรานส์นะคะที่พบมากในเครื่องดื่มต่างๆอย่างเช่นเนยเทียมเนยขาวครีมเทียมนะคะซึ่งก็จะมาจากน้ำมันที่ผ่านกระบวนการเติมไฮโดรเจนบางส่วนมีในธรรมชาติก็มีนะคะแล้วก็ปริมาณ ที่มีในธรรมชาติเนี่ยถือว่าน้อยแต่ว่าในปัจจุบันเรามีการนำมาผ่านกรรมวิธีเพื่อให้ได้รสชาติของอาหารที่อร่อยนะคะบางคนก็อาจจะชอบ รับประทานเนยเทียมนะคะเนยขาวครีมเทียมต่างๆเพื่อรสชาติของอาหารที่อร่อยเราสามารถรับประทานได้นะคะแต่ว่าควรจะรับประทานในปริมาณที่น้อยนะคะเพราะว่าไขมันทรานส์ก็จะมีความอันตรายของเขานะคะก็คือไขมันทรานส์เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วนะคะก็จะเพิ่ม คอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีก็คือเพิ่ม LDL แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ในร่างกายและนอกจากเพิ่มแล้วก็จะไปลดนะคะคอเลสเตอรอลที่ดีก็คือไปลด HDL พูดง่ายๆไขมันทรานส์กินเข้าไปเยอะๆจะไปเพิ่มไขมัน ร้ายในร่างกายไปลดไขมันดีทำให้เราเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะทำให้เกิดโรคไขมันอุดตัน ดังนั้นเราจะดูว่าวันหนึ่งเนี่ยเราควรจะรับประทานไขมันทรานส์ไม่ควรเกินเท่าไหร่นะคะ ตามที่องค์การอนามัยโลกนะคะ หรือว่า WHO นะคะ WHO แนะนำว่าเราไม่ควรจะกินอาหารที่มีไขมันทรานส์นะคะ เกิน 1% ของพลังงานที่เราได้รับในแต่ละวัน ยกตัวอย่างเหมือนถ้าเรารับประทานอาหารนะคะ ทั้งหมดนะคะ ใน 1 วันเรารับประทานอาหารที่มีพลังงานเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 กิโลแคลอรี่นะคะ ต่อวันก็เท่ากับว่าเราก็ไม่ควรจะรับประทานไขมันทรานส์นะคะ เกิน 2.2 กรัมต่อวัน 2.2 กรัมต่อวันนะคะ หรือคิดเป็นประมาณ 0.5 กรัมก็คือ 500 มิลลิกรัมต่อหน่วยบริโภคนะคะ 500 มิลลิกรัมต่อหน่วยบริโภค ก็คือสมมติว่าเราจะทานกาแฟหรือว่าทานผลิตภัณฑ์ที่มีในส่วนของยกตัวอย่างเหมือนมีวิปปิ้งครีมนะคะ มีเนยขาว มีเนยเทียมนะคะ เป็นส่วนประกอบ เราก็เลือกที่ไม่เกินนะคะ 0.5 กรัมนะคะ ต่อ 1 หน่วยบริโภค เราก็สามารถทานได้ถึง 4-5 แก้วต่อวันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นหากเราไปสั่งกาแฟสักแก้วหนึ่งรับประทานนะคะ เราก็ไม่ควรจะสั่งเพิ่มวิปปิ้งครีมหรือว่าจะทานไอศครีมสักถ้วยหนึ่งนะคะ ก็ไม่ต้องสั่งวิปปิ้งครีมเพิ่มนะคะ นั่นเองเป็นตัวอย่างการสั่งอาหารหรือว่าการดูแลสุขภาพในแต่ละวัน เราสามารถรับประทานได้แต่ไม่ควรจะเกิน 2.2 กรัมต่อวัน หรือวันหนึ่งเราทาน 3 กาแฟ 3-4 แก้วนะคะ ปริมาณของไขมันทรานส์ก็ไม่ควรจะเกินนะคะ ครั้งละ 500 มิลลิกรัมต่อ 1 หน่วยบริโภคนั่นเองนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ และนอกจากนั้นแล้วนะคะ หากเราเลือกทานกาแฟนะคะ หรือเลือกดื่มเครื่องดื่มแล้วนะคะ ก็จะเสริมประสิทธิภาพโดยการเพิ่มนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปนะคะ ในสูตรใน 1 แก้วที่เราเลือกนะคะ หากจะรับประทานกาแฟทานโกโก้ หรือทานชานะคะ สักแก้วหนึ่งนะคะ สักครั้งในการดื่มเครื่องดื่ม เพื่อดูแลสุขภาพเราก็จะเลือกที่ไม่มีไขมันทรานส์ เลือกที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ยกตัวอย่างเช่นถ้าในสูตรนั้นมีนะคะ สารสกัดจากทับทิม หรือว่าสารสกัดจากเปลือกสน ก็จะทำให้เรามีผิวดีสุขภาพดีนะคะ เพราะว่าทับทิมเนี่ยจัดเป็น superfruit ที่ดีนะคะ มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความเสื่อมชรานะคะ ของเซลล์ในร่างกายของเราได้ดี ซึ่งทับทิมนะคะ เป็นผลไม้โบราณที่ใครๆก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามีประโยชน์มีประสิทธิภาพต่อการบำรุงร่างกายนะคะ เปลือกสนค่ะ เปลือกสนก็จะเป็นอีกหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งส่วนประกอบที่ ใครหลายๆคนชอบใจเพราะว่าเปลือกสนเนี่ยค่ะจะมีประสิทธิภาพในเรื่องของการปกป้องริ้วรอยเราจะพบเจอนะคะสารสกัดจากเปลือกสนในอาหารเสริมบำรุงผิวนะคะในผลิตภัณฑ์เสริม สุขภาพนะคะในการดูแลเรื่องของริ้วรอยก่อนวัยป้องกันการเสื่อมสลายของคอลลาเจนมีประสิทธิภาพที่ดีในการลดฝ้าลดกระลดจุดด่างดำนะคะสารสกัดที่มีส่วนประกอบในการต้านอนุมูลอิสระและทำให้เราผิวดีสุขภาพดีอย่างเช่นทับทิมเปลือกสนนะคะถ้ามีในสูตรผลิตภัณฑ์ที่เราจะรับประทานเข้าไปก็จะทำให้เรารู้สึกได้นะคะถึงการมีสุขภาพที่ดีนะคะจะดื่มจะรับประทานอะไรสักแก้วหนึ่งเข้าไปในร่างกายก็จะต้องดูว่ามีส่วนประกอบของอะไรเป็นหลักอยู่ด้วยนะคะนอกจากนั้นนะคะสารต้านอนุมูลอิสระที่เราแนะนำเพิ่มเติมก็คือสารสกัดจากถั่วเหลืองนะคะถั่วเหลืองจะไปเพิ่มมวลกระดูกลดคอเลสเตอรอลทำให้ผิวเรานุ่มเนียนนะคะสวยนะคะหลอดเลือดในร่างกายของเราก็จะยืดหยุ่นลดการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดป้องกันโลหิตจางและที่สำคัญจะไปลดอาการร้อนร้อนวูบวาบของวัยทองได้เลยนะคะก็จะเหมาะกับผู้ป่วยที่มีปัญหาในเรื่องของเบาหวานบำรุงม้ามนะคะแล้วก็ทำให้ลมปราณในร่างกายของเราเดินสะดวกตามแผนโบราณด้วยนะคะดังนั้นส่วนประกอบเหล่านี้ถั่วเหลืองเราสามารถที่จะเลือกรับประทานได้เป็นประจำโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะที่อยากจะมีผิวสวยสดใสสมวัยสาวนะคะและหากเราจะ รับประทานผลิตภัณฑ์ นะคะทานกาแฟสักแก้วให้มีสุขภาพที่ดีนะคะอยากจะหุ่นดีด้วยก็เลือกที่มีส่วนประกอบของสารสกัดกระบองเพชรนะคะเพราะว่ากระบองเพชรเนี่ยจะไปช่วยลดความอยากอาหารเมื่อสักครู่ที่เรากล่าวไปแล้วว่า กาแฟนะคะมีส่วนประกอบที่จะ มีทั้งกลิ่นนะคะเมื่อเราได้กลิ่นของกาแฟแล้วจะไปช่วยลดความหิวและความอยากอาหารได้ใช่ไหมคะและนอกจากนั้นกาแฟก็จะไปเพิ่มเมตาบอลิซึมหรือว่าไปเพิ่ม thermogenesis ทำให้ร่างกายของเราเกิดความร้อนและหากจะดีแค่ไหนหากมีกระบองเพชรเข้าไปด้วยเพื่อดักจับไขมันนะคะจะออกฤทธิ์นะคะสารสกัดจากกระบองเพชรเนี่ยจะลดความหิวและความอยากอาหารดักจับนะคะไขมันได้เพราะว่าเขาจะออกฤทธิ์คล้ายๆกับน้ำตาลกลูโคสแต่ไม่เพิ่มแคลอรี่แล้วก็เป็นสารที่ลดความหิวได้ถึง 40-60% ทีเดียวนะคะเป็นเส้นใยอาหารทำให้ คอยไปดักจับนะคะไขมันแล้วก็ช่วยเผาผลาญไขมันออกจากร่างกายนะคะทำให้ระบบขับถ่ายของเราทำงานได้ดีนะคะดังนั้นกระบองเพชรก็จะไปมีประสิทธิภาพในการดักจับไขมันในร่างกายได้ดีทำให้เราขับถ่ายระบายดีก็จะรู้สึกว่า ระบบทางเดินอาหารระบบขับถ่ายของเราดีขึ้นด้วยแล้วก็ทำให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้นด้วยเพราะว่าเป็นไฟเบอร์ชนิดที่ดีนะคะสามารถละลายเป็นมีในส่วนของการละลายน้ำแล้วก็มีในส่วนของการ ดักจับนะคะเหมือนเป็นเจลในการดัก ดูดซับไขมันที่เรารับประทานเข้าไปแล้วก็ขับออกจากร่างกายนะคะเป็นการช่วยบล็อกไขมันอีกทีหนึ่งนะคะถ้าในสูตรของกาแฟที่เรารับประทานเข้าไปนั้นมีส่วนประกอบของกระบองเพชรด้วยนะคะ และหากจะทานกาแฟให้มีสุขภาพดีขึ้นไปอีกนะคะก็จะแนะนำนะคะกาแฟที่มีสารสกัดจากโสมนะคะเพราะว่าโสมเนี่ยจะมี ฤทธิ์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพบำรุงสมองนะคะเป็นเหมือนยาอายุวัฒนะนะคะลดระดับน้ำตาลในเลือดช่วยพัฒนาการเรียนรู้ความจำนะคะทำให้หัวใจของเราทำงานดีด้วยนะคะลดอาการหย่อนสมรรถภาพต่างๆนะคะปกป้องตับนะคะลดอาการวัยทองซึ่งประสิทธิภาพของโสมมีประโยชน์มากมายเลยนะคะก็คือรับประทานในทุกๆวันเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะทำให้เลือดไหลเวียนดีในร่างกายนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพการดูแลสุขภาพด้วยวิตามินแร่ธาตุนะคะกินกาแฟ ที่ดีนะคะสูตรกาแฟที่ดีมีในส่วนของวิตามิน B1 B6 นะคะ ช่วยในเรื่องของการทำงานของระบบประสาทและสมองป้องกันการเกิดนิ่วในไตช่วยให้ร่างกายของเราดูดซึมโปรตีนและไขมันได้ดีนะคะนอกจากนั้นก็จะไปเสริมประสิทธิภาพของการเสริมสร้างกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อให้กับร่างกายได้ด้วยนะคะนอกจากนั้นวิตามิน B2 นะคะทำให้ร่างกายของเรานะคะมีการนำโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันไปใช้ได้เป็นอย่างดีนะคะวิตามิน B5 จะป้องกันการเกิดโรคเหน็บชานะคะจะช่วยลดความเครียดได้ดีก็จะไปเสริมประสิทธิภาพของกาแฟที่ถ้วยโปรดของท่านได้ด้วยนะคะและอยากจะหุ่นสวยขับถ่ายดีก็ทานที่มีสารสกัดจากถั่วขาวนะคะยับยั้งแป้งและน้ำตาลกระตุ้นการเผาผลาญไขมันนะคะช่วยย่อยอาหารได้ดีนะคะถั่วขาวจะมีประสิทธิภาพในการป้องกันการเกิดอาการหิวบ่อยๆนะคะช่วยลดน้ำหนักควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะถั่วขาวจะมีประสิทธิภาพในการ ป้องกันการเปลี่ยนแป้งนะคะไม่ให้กลายไปเป็นน้ำตาลดังนั้นจึงไปช่วยเหมือนเรารับประทานอาหารอะไรเข้าไปก็จะดูดซึมไปใช้ได้เพียงเล็กน้อยที่เหลือก็จะขับออกจากร่างกายหาก แป้งที่เรารับประทานนั้นนะคะเป็นแป้งที่ มีคุณภาพไม่ดีร่างกายของเราก็จะขับออกได้ดีจะช่วยลดความหิวและความอยากอาหารได้ด้วยนะคะพร้อมไปช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์นะคะในร่างกายของเราด้วยนะคะที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะหากเราจะรับประทานกาแฟให้ได้สุขภาพก็จะต้องรับประทานกาแฟที่มีฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นะคะปรับสมดุลระบบทางเดินอาหารระบบขับถ่ายแล้วก็เสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายเพราะว่าฟรุกโตโอลิโกแแซคคาไรด์เนี่ยนะคะจัดเป็นนะคะพรีไบโอติกก็คือเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์สุขภาพในร่างกายของเรา หากร่างกายของเรานะคะมีปริมาณของนะคะจุลินทรีย์สุขภาพในร่างกายเพียงพอเราจะมีสุขภาพที่ดีนะคะ มีระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายที่ต้องบอกว่าดีเลิศนะคะ ไม่ขาดวิตามินด้วยนะคะ เพราะว่าในลำไส้ของเราจุลินทรีย์สุขภาพดีมีจำนวนมากเท่าไหร่ ร่างกายเราก็สามารถที่จะสร้างหรือว่าสังเคราะห์วิตามินแร่ธาตุบางส่วนได้ด้วย เราก็จะไม่ขาดสารอาหารในร่างกายในบางส่วนแม้ว่าเราจะไม่ได้ทานวิตามินแร่ธาตุอะไรเข้าไปก็ตามนะคะ ดังนั้นส่วนสำคัญในการดูแลสุขภาพก็คือการเพิ่มนะคะจำนวนของจุลินทรีย์สุขภาพที่ดีในร่างกายโดยการรับประทานอาหารเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์สุขภาพในรูปแบบของไฟเบอร์หรือว่ารูปแบบของฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ที่เราแนะนำค่ะ นอกจากนั้นนะคะการเลือกรับประทานกาแฟหรือว่ารับประทานเครื่องดื่มสักแก้วนะคะให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดี มีระบบนะคะการทำงานที่เป็นปกตินะคะหากเราเลือกได้เองนะคะก็แนะนำเลือกรับประทานกาแฟที่มีส่วนประกอบของสารต้านอนุมูลอิสระนะคะมีสมุนไพรมีวิตามินแร่ธาตุครบถ้วนสำหรับดูแลร่างกายในแต่ละแก้วที่ทุกคนจะเลือกดื่ม ด้วยความปรารถนาดีจาก บริษัท Polyherb